สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามบ่ายๆครับ
เอาเลย เดี๋ยวลาออกค่าสินสอดให้เลยนี่
มื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอ รัตนบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์
เอาบ่ ห้าบาท
ข่าวด่วนนะวันนี้
ทีมงานกำลัง เตรียม จัดส่งเสื้อครับ
สาม เอ็กซ์ แอล
พอไฟโหลด บ่ทัน กลับครับ นี่ครับ เมนูเด็ด หลังจากตื่นมาแล้ว อึ่ง ต้มอึ่งไข่ ต้มเองครับตัวนี้ สูตร สูตรย่างก่อนต้ม มันจะหอม เพิ่มความหอมหน่อยหนึ่งครับ ย่างก่อนแล้วก็ต้ม
ผมว่าแบบไปรถ
ต้มซั่ว สูตรศรีสะเกษ อันนี้ป่น
อันนี้กินอย่างเดียว
ป่นแมงดา
มันมีหมึกด้วยนะเดี๋ยว ที่มือ
อึ่งประมาณ ห้าตัว <laughs> แต่แม่นกินว่าสิกินก่อนย้านย้านกินเบิดก่อน เพราะว่ามันบ่หลาย ก็เลยต้อง ท่ากินพร้อมกัน เสียดายบ่ได้หลายเนาะ
แซ่บเลยพ่อ
ต้มเองเด้อนี่ อันนี้ ต้มแบบ ต้มแบบพิถีพิถันเลยเดะ ย่างอย่างดีแล้วก็ ต้ม สูตร สูตรที่เคยต้มนั่นแหละ ต้มเองกับมือ มื้อแลงพี่น้อง ทางจังหวัดสุรินทร์ครับ
จุงกะ
จุงกะไม่เอาบองปะโอน พ้อกันครับ แถวๆที่ว่าการอำเภอรัตนบุรีครับ สีสัน ต้มใส่ใบมะขามครับ ใส่ขมิ้นนำหน่อยหนึ่ง เพิ่มสีสัน ให้เหลือง
โมเมนเสา แพ็คไปแล้วแล้วมันเหลืออันนึงบ่
ไม่หยิบขึ้นมาเมื่อกี้น่ะที่พ่อบอกว่าเอาอันนั้นออกน่ะเราก็หยิบขึ้นมา
เออเออใช่มันเหลือตัวเดียว
เออเหลือตัวเดียว
สองอีกแล้วเลย
แมนแมน
ข้างล่างก็เตรียม
อะไรเนี่ยแล้วเราก็หยิบเสื้อ
ส่ง
ใช่ใช่
สินค้า
มันเหลือตัวเดียวเมื่อกี้ ร้อยเจ็ด
หมุนหน่อยมันวะนี่สุดนี่
สำหรับพี่น้องที่สั่งเสื้อก็
บนใต้บนใต้
รอรับได้เลย
รอรับได้เลยครับใจเย็นๆหน่อยหนึงครับ ของมันมีจำนวนหลาย
ตอนแกะก็จะมีรูปแนบ
แต่ต้องได้ทุกคนครับ
พอของพ่อตุนพ่อก็ลง
เครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์เอกสารบ่ค่อยชัด
ฮะ อะไรก่อน
พ่อตุน
โอ้ยบ่ค่อยซัดบ่ซัดเลยเหรอ
โอ้วันเมื่อคืนนี่บ่ มันมีอยู่สองสามโต้ เอาเอาแต่โตมันมาใส่โตที่เห็นใหม่นี่คือตัวอย่างก่อน อย่างก่อน
อุ้ยหนังมันคือขี้ลังขากเหรอ
เอาจะไปบอกแบบนั้น
คือยังก็ว่าแบบนั้น
อืม
สิบ่เสียบ กุ้งเผา กุ้งเผาจาก
จากแม่จิราพร
แม่จีราพรนะครับ
แม่จิราพรที่มาลัยสามหมื่นเมื่อวานนะ
อ๋อครับ
เจแปน
แม่จีราพรเจแปนครับเมื่อคืนนี้เพิ่นให้มาไล่สามหมื่นบาทครับวันนี้ก็ เลี้ยงกุ้ง
ว่าเลยบ่ค่อยนะ
กุ้งเผา
คือยังบ่มาเสียแล้ว
มาฝากเงินไว้ละ
บ้านหาที่บาท
เพิ่นอยู่ไสก็ญี่ปุ่นบ่ แม่จีราพรจากเจแปนครับ
ที่แปลกันญี่ปุ่นอันเดียวกัน
เจแปนกับญี่ปุ่นอันเดียวกัน
อย่างเดียวกันแต่ละ
วาวาเขียนคนละหมองเขียนคนละแบบ
ก็ให้แม่จิราพรลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับเพิ่นให้มาเท่าใดก็ให้เพิ่นได้ไป
ประเทศ
หลายกว่าเก่าครับ
ไม่มีใครอึ้งแล้วพอเบิดแล้ว
แสนเป็นล้านเท่าครับ
ไทยเป็นญี่ปุ่น
ลองเลือกเบิ่งมันมีตัวไข่อยู่ มันมีตัวไข่อยู่เลย
งงเลยว่าใส่ลูกใส่
อันนี้ก็ เริ่มแดดอีกแล้วครับ
อย่าลงใส่ได้
เมื่อวานฝนตกมันนี่ก็เริ่มแดดอีกแล้ว
เขาโฆษณาไว้ว่าเขาใส่
รูปเต็มเนี่ย
มีแล้วพ่ออืม
กินก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
มันก็เต็มเลย
กันบ่ทานี่กินเบิดเลยได้นี่อึ้งบ่หลายโตน
จะมีลายเซ็นไหม
บ่ถ่ากินพร้อมกัน เดี๋ยวจักหน่อยค่ำค่ำ
ไม่กุญแจหน้าเวที
เก็บไว้
พ่อนนท์จั่งสิมากับพ่อชิตะ
จะไปงานจักกิโลพ่อ
จากนี้ไปงานประมาณ
ไปแต่ใจมัน
บ่ได้จับเบิ่งแต่ว่าคร่าวคร่าวก็น่าประมาณหกสิบนี่ล่ะ แต่ว่ามันทางมันตรงเนาะ เป็นทางลาดยางเลยฮอดกักเลย แล่นแป๊บเดียว
ไปน้ำม่วงมาแล้ว มือไม่ง่ายก็อยู่ไหน
เลยจากหม้องไปเล่นเก่า
ไก่ปวดจะไปเนี่ย
หม้องโค้งน่ะไปบ่ไกลปานใด
แล้วมื้ออื่นเราออกไปอันนั้นเลยบ่
มื้ออื่นอยู่ไสเกาะร้อยเอ็ดบ่
ร้อยเอ็ดบ่ได้กลับมาแม่นบ่สามมื้อ
แถวใดฮึสาโพนทองบ่
สามมื้อนี้บ่ได้กลับมาแม่นบ่เพราะว่าหนูมีรับเชิญนำไหม
รับเชิญมื้อฮื้อบ่แม่นบ่
อืม
บ่แม่นมื้ออื่นเดะ มื้อฮื้อเดะ มื้ออื่นบ่ได้รับเชิญเดะ
รับเชิญเจ้าของนี่แหล้วรับเชิญไปเลย มาแล้วอีเนี่ย
อิ่มแล้วครับ กินน้อยน่ะ
เอามาตั้งดีๆนะ
เออเดี๋ยวสิเอามาเลี้ยงให้ จะง่ายๆ
มีเสื้อเปลี่ยนด้วยมีเสื้อเปลี่ยนด้วย ไปจับจิ้งหรีดวันนั้นน่ะ
อย่าไปตีน้อง เห็นน้องเฮ็ดหน้าแบบนั้น
กัดคอแล้วเลยเด้อ
กระโดดสวมคอเลย
ได้
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังตุ๊กตาอิหยังนี่
เอเลี่ยนบ่
เอเลี่ยน
เนี่ยมา
มนุษย์ต่างดาว
บ่แม่นลาบูบูบ่
เอเลี่ยน เอเลี่ยน
พูดละบ่สามารถแกะออกได้เพราะว่ามันเป็นของแม่แต่มันเป็นของที่หายากที่สุด
ของแรของแร
ของ rare item อืม
เอาฝ่ายใช้กล้วยสวยออกมารับลูก
มื้อคืนนี้
นางนอนอยู่
พี่น้อง เอฟ ซี สุดยอดครับ หลายแรง
นอนหมดมือแล้ว
ให้มันออกออกมาจาก
ระบบเสียงมานอนอยู่นี่นี่ อยู่ข้างทางหลังเวที ประมาณห่างกันหกเจ็ด เจ็ดโลเนาะ เจ็ดแปดโล ได้ยินชัดเจนเลย ตึบตับตึบตับเลย ขนาดอยู่ทางหลังนี่
เอาพ่อเอากระดูกใส่ไว้นี่
เออเอาไว้หั้นล่ะ
เออ เอาเลยเขาจะบอก
เดี๋ยวค่อยไลฟ์
ไม่ได้ซื้อของเหรอ
ไลฟ์ทางเพจก็ได้
อันนี้คืออะไร
บ่คือสิไลฟ์ให้คนเขามาติดตามในเพจแล้วก็ทีนี้เราสิได้ขายเสื้อไหม
เนาะ ลายเส้นเลย
เอ้า ก็ไลฟ์สองอันก็ได้
อืม
หนูเลิกขึ้นตรงไหน
ของไผ
โอ๊ย ไลฟ์ในเพจนี่คนก็
ว่าทำไมเบิร์ดไลฟ์ต่อหรอวะ
หู รับสายบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
ของไผนี่พ่อ
อ่านชื่อ
ก็ทิตะ
กูต้า
พ่อสิตาสั่งบ่
งาน
อ๋อ พ่อสิตาสั่งกูต้าตั่วบัดนี้
คุณขอลายเซ็นเราให้ลูกไหม คุณขอลายเซ็นให้ลูก
ครับ
แต่รูปทุกตัว
ไล่ทางเพจแค่ลง YouTube นี่เพิ่นก็ทักมาเต็มแล้วเมื่อวานนี่ก็
หมู่บ้าน
สายเกือบไหม้แล้ว
นี่บ่ทันได้ตอบ แชทประมาณร้อยกว่า
เนี่ย
อ่า
เพราะว่า
บอสเดี๋ยวเบา
เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เปิดช่องไง
เดี๋ยวเบาโทนจะโดน
ยังบ่ทันได้เปิดช่องเลยบ่ทันอ่าน
เดี๋ยวบางคนมันสิว่าทักมาบ่ตอบบ่หยังจั่งซี้นะ
โดนร้องเรียน
โพสต์
ก็
ชี้แจงทั้งทุกทุกช่องทางแล้วว่าวันที่แปด
ใจเย็นๆเด้อครับ
ถ้าไปอ่านแล้วมันข้อความมันจะหายไปเลย
แม่นมันหายเลย มันสินำหาบ่เห็นเพราะ
แม่
มันหาบ่เห็น
ว่าข้อความมันหลาย
บางคนเพิ่น
มันจะ อันนั้นมันมาใน
บางคนเพิ่นก็โอนเงินมาแล้วจังซี่แหม
อันนั้นมันมาในโหมดสแปมไงแล้วมันก็สิถ้าเข้าไปเปิดอ่านปุ๊บมันก็สิเสียปั๊บแต่ถ้าบ่ทักกลับ
ไม่มันเราต้องคอยมาลูดหา
หายแล้วนำหาบ่เห็นเลยมันหลายข้อความ
ใช่เพราะเราต้องมาคอยลูดหาไอ้ถ้าเราอ่านไปแล้วอ่ะ
มันบ่มีเขียวๆแนมเบิ่งนี่
ก็ก็ถึงได้ถามว่าเอา LINE Official เขามาตอบบ
เออ ถ้าเรายังไม่ได้อ่านมันจะเป็นตัวเข้มอยู่ไง
่ มันจะได้
ใช่ครับ
แต่พอเราอ่านปุ๊บตัวหนังสือมันก็จะจางเท่ากันทีนี้ต้องมาเลื่อนหาอีก
มันจะได้บ่บ่รู้
บางทีอ่านไปยังไม่ได้เก็บข้อมูลเขาเลย
แม่
แล้วไม่ไม่กลับไปอ่านซ้ำนะ
เออหาย
หายไปเลยข้อความอ่ะ
ก็คือคนใหม่จะเข้ามาแทน มาแทนคนเก่าๆไปเรื่อย
ก็เลยยังไม่อ่านไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้ดอก
รอรอให้เคลียร์
จะได้แบบ
เคลียร์เซตนี้จบก่อน
ให้มันง่ายๆ
list list รายชื่อมันก็จะเด้ง
เซตนี้จะเคลียร์ให้จบภายในพรุ่งนี้
แทนคนเก่าไปเรื่อยๆ
ต้มอึ่งอ่างบ่
มื้อแลงครับ อยู่พ้อกันอยู่อำเภอรัตนบุรีเด้อครับ จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวสิ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสิขออนุญาตกินข้าวกับต้มอึ่งก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ